ฮัลโหลค่ะพี่ต้น ก็มาโยนโบลิ่งกับเพื่อนค่ะ พี่ต้นไม่ต้องมาหรอกค่ะก้อยปวดหัวมากแล้วก้อยก็กำลังจะกลับแล้วด้วย ไม่ว่าคืนนี้หรือคืนไหนก้อยก็ไม่ว่างทั้งนั้นละค่ะ พี่ต้นคะก้อยยังไม่พร้อมที่จะคุยกับพี่ต้นนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ฉันกลับแล้วนะ
เดี๋ยวก้อย
ทำไมเธอต้องโกรธเพื่อนขนาดนั้นด้วยก้อย เขาแค่แซวเธอเล่นเธอก็รู้นี่
จะไม่ให้โกรธได้ยังไง นายก็ได้ยินไม่ใช่เหรอว่าพวกเขาแซวกันว่าอะไรอ่ะ ฉันไม่ชอบ
เธอไม่ชอบอะไรก้อย ไม่ชอบที่เพื่อนแซว หรือว่าไม่ชอบที่ต้องมาเป็นแฟนกับฉัน เธออายที่ต้องเป็นแฟนกับฉันใช่ไหมก้อย ถ้าคำตอบของเธอคือ ไม่อยากเป็นแฟนกับฉัน ทำไมเธอไม่บอกความจริงล่ะก้อย
คุณตำรวจครับผมพูดกับเขาดีๆเลยนะครับอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ออกมาต่อยผม คนแถวนั้นเขาก็เห็นกันหมดว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย คนอะไรทำร้ายคนแก่ได้ลงคอ
คุณตำรวจอย่าไปเชื่อมันนะครับนี่มันมายืนด่าพวกผมอยู่หน้าบ้านเนี่ยคนในหมู่บ้านเป็นพยานได้นะครับ ผมรู้แล้วว่านิสัยเร็วๆที่ลูกสาวลุงมีเนี่ยได้มาจากไหนเนี่ย
คุณตำรวจดูสิครับเห็นไหมครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอยู่ๆเข้ามาด่าผม ผมไปขอความเห็นใจจากเขาผมก็ทำลูกสาวผมท้องเขาก็ต้องรับผิดชอบสิครับแต่นี่อะไรอ่ะ เขากลับมารุมทำร้ายผมอ่ะ
อ่ะ ตกลงยังไงเนี่ยคุณภาคเพียร คุณไปทำร้ายลุงเขาก่อนจริงหรือเปล่า
จริงครับ
แต่มันก็ทำร้ายน้องชายผมเหมือนกันนะครับ
ช่างมันเถอะพี่ ตกลงผมเสียค่าปรับเท่าไหร่ครับเนี่ย
500 บาทครับ
เห็นไหมครับคุณตำรวจลุงบอกแล้วว่าลุงไม่ได้โกหก
แต่ถึงยังไงลุงเนี่ย ก็ต้องจ่ายค่าปรับเหมือนกันเพราะว่าลุงเนี่ยก็ทำร้ายเขาเหมือนกัน
อ้าว ทำไมผมต้องจ่ายด้วยล่ะครับในเมื่อผมเนี่ยโดนทำร้ายก่อนนะครับ
นี่ลุง เขาไม่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยก็บุญเท่าไหร่แล้วลุงเพราะว่าลุงเนี่ยใช้อาวุธทำร้ายเขาในขณะที่เขาเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัว หรือว่าลุงเนี่ยอยากจะได้ข้อหาพยายามฆ่า ฮะ อ่ะตกลงมีไหมเนี่ย500เนี่ย
ไม่มีหรอกครับ ลุงมันคนจนน่ะแค่มาถึงกรุงเทพเนี่ยเงินก็หมดแล้ว
ถ้าไม่มีนะคืนนี้ก็นอนในคุกแทนค่าปรับไปก่อนแล้วกันลุง
โอ้คุณตำรวจ เห็นใจคนแก่จนๆอย่างผมนะครับ อย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจ่ายค่าปรับให้แล้วกันนะ
เฮ้ยกลาง แกจะไปช่วยมันทำไมวะ
อ้าวที่มันช่วยฉันเนี่ยก็เพราะมันรู้ว่ามันผิดเลยดิ
เอ๊ะนี่
คุณตำรวจดูเลยครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ คุณตำรวจหมดเรื่องแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นผมกลับได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ ผมขอแจ้งข้อหานึงครับ ให้บุคคลคนนี้ เป็นผู้ไม่น่าไว้วางใจ ห้ามเขาเข้าใกล้ตัวผมหรือครอบครัวผมหรือแม้แต่บ้านผม
ไม่น่าไว้วางใจไงครับคุณตำรวจ
คือหมายความว่าเจ้าทุกข์เนี่ยเขาเห็นว่าคุณเป็นบุคคลอันตราย และสามารถสร้างความเดือดร้อนหรือจะเป็นอันตรายกับคนในครอบครัวของเขา แล้วต่อไปเนี่ยก็ห้ามไปยุ่งเกี่ยวหรือพูดคุยกับคนในครอบครัวของเขา แล้วห้ามไปป้วนเปี้ยนแถวบ้านเขาอีกเป็นอันขาด
อ้าวคุณตำรวจทำงั้นได้ยังไงเนี่ย ในเมื่อเขาทำลูกสาวผมท้องแล้วคุณตำรวจจะไม่ให้ผมมายุ่งกับพวกเขา เข้าข้างกันหรือเปล่าเนี่ย รับเงินจากพวกเขามาใช่ไหม ตำรวจรังแกประชาชนนี่
นี่ลุง พูดจาดีนะลุง เดี๋ยวก็เจอข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานอีกกระทงหรอก
อ้าวลุง ทำไมเงียบไปอ่ะไม่โวยวายต่ออ่ะโถ่เอ้ยนึกว่าแน่
มึงแค่คนอย่างกูไม่กล้าเหรอกูไม่ยอมหรอก อะไรนะปล่อยผมเลย
เอาดิแน่จริงเข้ามาดิ
โอ้โห เนี่ยอัดเอาไว้
เอาดิ
จับ
อันธพาลนี่หว่า
เอาไปสงบสติอารมณ์
โอ้โห
เอาดิ
ในห้องขังเลยก่อนไป
ปล่อยผมดิแต่อัดมันมาดิวะ
ไป
แน่จริงเข้ามาดิ
เอาตัวไป
มาดิวะโอ้
อะไร
อะ เป็นไงบ้างโป้งกลาง
ก็ตำรวจก็จับมันเข้าคุกแล้วพี่หมดเรื่องแล้วล่ะ
กลางเป็นยังไงบ้างอะคะ
ไม่เป็นไรแล้วจ้ะ
พี่ว่ามันไม่ค่อยน่าไว้ใจนะ มันอาจจะย้อนรอยกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้อะ ไม่ได้ละเดี๋ยวเราต้องคอยสั่งมาลีว่าให้ล็อกประตูหน้าต่างทุกบาน อ๋อแล้วเราไปซื้อกุญแจมาเปลี่ยนใหม่ดีไหม งั้นแยกย้ายกันไปพักผ่อน
นี่อย่าเพิ่งค่ะนี่ทุกคนจะปล่อยให้เรื่องเป็นอย่างนี้โดยที่ไม่มีใครทำอะไรเลยเหรอคะ เมื่อก่อนอะบ้านเราไม่เคยวุ่นวายอย่างนี้เลยนะคะแล้วกลางก็ไม่เคยชกต่อยกับใครด้วยอะตั้งแต่พี่โป้งมายุ่งกับขวัญนะดูสิคะไม่แต่เรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดเลยอะ
แจน พูดอย่างนี้ทำไมเราตกลงกันแล้วไงว่าเราจะไม่พูดแบบนี้
ก็แจนก็พยายามแล้วอะแต่มันอดไม่ได้ค่ะถ้าพี่โป้งไม่ไปยุ่งกับขวัญนะพี่ตาก็จะไม่หนีออกจากบ้านแล้วนี่ยังพ่อขวัญอีกอะนี่ถ้าพี่ตารู้ว่าพี่โป้งไม่ทำอะไรเลยนะคะพี่ตาต้องไม่กลับมาแน่ๆเลยอะ
แล้วคุณจะพูดแบบนี้ทำไมเรา ขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไรหรอกกลาง เราตกลงกันแล้วนี่ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้ให้แจนรู้อ่ะ แล้วพี่ก็ชินแล้วด้วยที่ต้องทนให้แจนด่าแบบนี้อยู่เรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่เรื่องที่พี่ต้องมาชินไงเข้าใจป่ะ ต่อไปนี้ ผมจะไม่ยอมให้แจนเนี่ยมาว่าพี่ทุกครั้งที่มีปัญหากับขวัญ
แกไม่ยอมแล้วแกจะทำไงกลาง อ๋อช่างมันเถอะ เราทำอะไรไม่ได้หรอก ไปแยกย้ายกันไปนอนไป
กลาง แกเป็นอะไรวะ
ผมคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพี่